เดี๋ยวนี้ ระบบ มันมีทั้งแบบ soil treatment คืออัดลงดินนะครับแบบเดินท่อนะครับตั้งคานจะเป็น PP PVC อะไรก็แล้วแต่นะครับ HDPE ก็แล้วแต่ หรือระบบเหยื่อล่อนะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะมีอายุไม่เหมือนกัน ซึ่งบางทีเขียนรับประกัน3ปีบางคนรู้แล้วเริ่มรู้แล้วว่า กันปลวกในยามันอยู่ได้แค่3ปี นะครับก็เขียนใครเขียน5ปีฉันรู้ฉันใส่ไป3ปีฉันชัวร์ แต่3ปีนับจากวันไหน นับจากวันที่เริ่มก่อสร้างเริ่มทำฐานรากหรือว่านับจากวันส่งงาน ต้องระบุลงไป เพราะถ้าเกิดในงานโครงการขนาดใหญ่ๆเนี่ยบางทีเริ่มตอกเข็มเริ่มขุดดินเนี่ยเราพอเปิดหน้าดินปุ๊บก่อนที่จะเทพื้นเทคานเนี่ยเรา ก็มาทำกันปลวก กว่าจะเสร็จถึงชั้นบนสุดเนี่ยมัน2ปีครึ่งเหลือเปิดไปได้6เดือนไม่รับประกันแล้ว ครับ หมดละ3ปี ต้องระวังเรื่องนี้นิดนึง มันมีแบบย่อๆตัวอย่างให้ดูเหมือนกันอย่างเช่นอันนี้พอดีได้สำเนาของทางราชการมาเขาจะไม่ได้แบ่งเป็นหมวดหมวดเหมือน CSI แต่ว่าก็คือเป็นเงื่อนไขเบื้องต้นนะครับผู้ว่าจ้างคือใครผู้ออกแบบคือใครก็คล้ายๆกัน นะครับอาจจะมีแค่ประมาณสัก 4-5 หน้ากระดาษไม่ได้แบ่งเป็นหมวดหมวดชัดเจนผู้รับจ้างจะต้องหาช่างฝีมือผู้ว่าจ้างจะต้อง อะไรยังไงนะครับเป็นข้อกำหนดที่กำหนดไว้ โอเค ครับ คุณธินกรมี
Commercial break อย่างนี้ฮะเดี๋ยวจริงๆแล้วตาม หัวข้อ การอบรมวันนี้เนี่ยเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องผมมองไม่เห็นเลย
การระบุรายละเอียดวัสดุแต่ละชนิด
การระบุรายละเอียดวัสดุแต่จะมีการสลับนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเบรกก่อนเป็น ทำคือเบรกเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราทำเวิร์กช็อปแต่ว่าก่อนจะเบรกนี่ผมอยากจะ เกริ่นตรงนี้นิดนึงในส่วนในหัวข้อของ การระบุรายละเอียดวัสดุแต่ละชนิด ก็อย่างนี้ฮะที่ว่าเป็น commercial break ก็คือ หลังจากที่มีการเซตอบรมตรงนี้เนี่ยผมก็มีความคิดอันหนึ่งขึ้นมา เรามีผู้ให้การอุปการะการจัดอบรมครั้งนี้อยู่เดิมทีเนี่ยมี 3 มีทาง มี BFM มี Blue Scope ไม่ใช่ Blue Scope ไพศาลนะ Blue Scope Steel ผมเขียนผิด แล้วก็ทางเงินมา Walltech เนี่ยผมเพิ่มไปเมื่อสักครู่นี้เอง คือ จริงๆมี 4 ราย ทีนี้หลังจากที่ผมทราบจากทางสมาคมว่ามีคนที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมตรงนี้เนี่ย ผมก็ผุดไอเดียขึ้นมา ผมให้แต่ละคนเนี่ยทำสเปคมาให้ผมนะครับใน format ของCSI ใช้ format CSI แล้วแต่ละคนเนี่ยก็กรุณามากนะฮะทำโดยเฉพาะจริงๆแล้วทุกคนโอเคหมด แต่ว่าก็สร้างภาระให้ผมพอสมควรทีเดียวเหมือนถูกทำโทษพอไปขอเขาเนี่ยเขาให้มาเยอะมากเลย โดยเฉพาะคุณเพชรนั่งอยู่ตรงนั้นของทางเงินมาโอ้โหผมแทบแย่นะฮะก็เดี๋ยวคงจะเอาไอ้ตัวอย่างคือทุกคนทำมาแน่นอนทุกคนทำเขียนสเปคเข้าหาตัวเองหมดเลย ซึ่งก็ผมก็ แน่นอนอยู่แล้วล่ะมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละไม่เป็นไรนะทำมาทุกคนเขียนเข้าไปหาตัวเอง ผมก็มาตกแต่งมันเล็กน้อย แล้วเดี๋ยวก็เป็นเคสที่มาเล่าสู่กันฟังในช่วงถัดไปนะฮะก็ขออนุญาตขอบคุณทุกท่านตรงนี้ ส่วนทาง Walltech ก็เผอิญว่าผมเพิ่งได้รับไอ้สมุดฉีกเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยนะฮะก็ขอแจ้งว่าอันนี้ CI นะ